สวัสดีครับ FCTP ทุกท่านนะครับ วันนี้มีข่าวดีจากศาลมุกดาหารมาบอกกล่าวกับบรรดา FC ทุกท่านนะครับ ที่รักลุงป้าเนาะ ข่าวนี้สืบเนื่องมาจากเมื่อวานเนาะผมได้ไปอ่านที่ช่องคุณใหม่ชาละวันได้โพสต์ลงมาให้อ่านนะครับ คุณใหม่เขียนว่าข่าวจากศาลมุกดาหารล่าสุด เป็นอุทาหรณ์เกลียดใครอย่าปากแจ๋ว ระวังกระเป๋าแฟบ จากวันที่ 2 พฤษภาคมนี้ 2567 ที่ผ่านมา นัดสืบพยานคดีหมิ่นประมาท วงเล็บคดีตะโกนด่าคำว่าไอ้ฆาตกร วงเล็บปิด สรุปได้ดังนี้ คดีนี้ผู้เสียหายร้องทุกข์กล่าวโทษผ่านเจ้าพนักงานตำรวจ พนักงานสอบสวนสรุปสำนวนมีความเห็นสั่งฟ้อง พนักงานอัยการมีมติเห็นควรสั่งฟ้องคดีมีมูลศาลรับเป็นคดีนัดสอบคำให้การจำเลย นัดพร้อมตรวจพยานหลักฐานและนัดวันสืบพยานศาลมีคำสั่งจากการสอบคำให้การจำเลย จำเลยเปลี่ยนคำให้การจากให้การปฏิเสธเป็นให้การรับสารภาพและตกลงชดใช้ค่าเสียหายจากการกระทำผิด เป็นจำนวนเงินทั้งสิ้น 150,000 บาท แบ่งชำระเป็น2งวด งวดแรกนัดจ่ายวันที่ 21 มิถุนายน 2567 จำนวน 80,000 บาท และที่เหลือนัดอีก 30 วันอีก 70,000 บาท เมื่อชำระค่าเสียหายเสร็จสิ้นศาลจะมีคำสั่งหรือคำพิพากษาต่อไป เบาได้เบาเด้อทุกท่าน ข่าวต่อไปคำเขียนฟ้องอุทธรณ์ของทั้งสองฝ่ายในคดีน้องชมพู่จะถูกยื่นต่อศาลจังหวัดมุกดาหารภายในวันที่ 19 มิถุนายน 2567 นี้ และจะไม่มีการยื่นขอขยายระยะเวลาในการยื่นอุทธรณ์อีกต่อไปแล้ว หลังจากที่คู่ความมีการยื่นอุทธรณ์คู่ความจะรอสำนวนอุทธรณ์ของแต่ละฝ่ายและจะอ่านอุทธรณ์ของแต่ละฝ่ายและจะทำคำแก้อุทธรณ์เพื่อยื่นให้กับศาลเป็นขั้นตอนต่อไป หลังจากนั้นคำฟ้องอุทธรณ์และคำแก้อุทธรณ์ของคู่ความพร้อมด้วยสำนวนคดีนี้จะถูกส่งไปยังศาลอุทธรณ์ภาค 4 เพื่อเข้าสู่การพิจารณาคดีของศาลสูงต่อไปจบข่าว นี่แหละครับ FC ทุกท่าน เป็นอุทาหรณ์อย่างดีเลยนะครับสำหรับผู้ที่ใช้ความคิดของตนเอง เอาความคิดของตนเองไปตัดสินผู้อื่นนะครับ การจะเสพข่าวสารจากสื่อต่างๆเนี่ย คุณต้องมีสติในการเสพข่าวนะครับ คิดให้รอบคอบ ว่า ข่าวสารที่คุณได้รับนั้น เป็นจริงหรือไม่ ขั้นแรกเลยคุณต้องทำใจให้เป็นกลางก่อนอ่านข่าวสารอย่างมีสตินะครับ อ่านข่าวสารอย่างมีสติทำใจให้เป็นกลาง ว่าข่าวนั้นจริงหรือไม่จริง อย่าเพิ่งตัดสิน อย่าเพิ่งเชื่อ จากการที่เขาเล่าต่อๆกันมานะครับ ทำให้เรานี่พลั้งเผลอ ไปด้วยอารมณ์ที่โกรธเกลียด คนที่เป็นจำเลยต่อสังคมการที่เราจะเสพข่าวสารใดๆก็ตามเนี่ยอย่างแรกเลยเราอย่าอินจัดนะครับ เราต้องมีสติ ใคร่ครวญให้ดีนะก่อนที่จะไปเกลียดชังใครสักคนหนึ่งเนี่ย เราต้องถามตนเองก่อนว่าคนคนนั้นเขามาสร้างความเดือดร้อนอะไรให้เราหรือเปล่า นะครับก่อนจะไปด่าทอเขาประณามเขา เราต้องมีสติ โดยเฉพาะคดีน้องชมพู่เนี่ยเหตุการณ์จริงๆไม่มีใครเห็นกับตาแม้แต่คนเดียวนะครับ ยิ่งในสำนวนของเจ้าหน้าที่นะที่กล่าวหาว่าลุงพลอุ้มหลานเอาไปซ่อนแล้วก็ป้าแตน ช่วยกันอำพรางศพเนี่ย ผมเชื่อจริงๆเลยเชื่ออย่างสนิทใจเลยว่าเหตุการณ์นี้ไม่เกิดขึ้นจริงบนโลกมนุษย์นี้นะครับ เป็นแค่โลกจินตนาการของทางเจ้าหน้าที่เท่านั้นเอง นะครับเพราะฉะนั้น ใครก็ตามที่เสพข่าวอะไรก็ตามนะพวกหัวร้อนต่างๆที่เกลียดชังนะ คุณจะเกลียดชังเขาก็แล้วแต่คุณแต่คุณต้องมีสตินะมีสติสัมปชัญญะไม่ใช่ว่าปากเจียวปากพล่อยไป ปากเราคำพูดของเราเนี่ยการที่เราด่าทอเขานะไปทำให้เขาเสียหายคำพูดของเราเนี่ยแหละมันจะ ย้อนกลับมาทำร้ายเรา ใช่ไหมเนี่ยอย่างตัวอย่างของคุณ เนี่ยที่คุณใหม่เอามาโพสต์เนี่ยมันเป็นอุทาหรณ์อย่างดีสำหรับ คนหัวร้อนปากไวทั้งหลายเนี่ยที่ไม่มีสติ นะ ที่ไม่มีสติ ใคร่ครวญให้ดีนะก่อนที่จะไปด่าไปว่าให้ใครนะครับคิดดูดีๆคิดดูง่ายๆก็แล้วกันนะครับ แม้กระทั่งเจ้าหน้าที่ตำรวจหรือว่าอัยการเจ้าของคดี ยังไม่เคยพูดออกมาสักคำเลยว่าลุงพลเป็นฆาตกร คิดดูก็แล้วกันแม้แต่ศาลพิพากษาเองยังไม่พูดสักคำเลยว่าลุงเป็นฆาตกรนะแต่ก็มีหลายคนหลายท่านที่ด่าลุงนะครับ ผมว่าคงจะโดนอีกหลายคนเลยหลักฐานต่างๆนี้ ผมเชื่อมั่นนะว่าลุงและทีมงานทนายน่าจะเก็บหลักฐานได้เยอะ แค่คงรอเวลา ถึงเวลาที่จะไปฟ้องเท่านั้นเองผมคิดแบบนี้นะ อันนี้เป็นความคิดของผมนะ อย่างเช่นกรณีของผู้เสียศูนย์ที่ด่าลุงพลเป็นฆาตกรออกช่องของตนเองคลิปนี้ชัดเจนออกทั่วเลยผมว่าคลิปนี้ก็ต้องลุงเก็บไว้แน่นอนแหละผมว่านะทีมทนายของลุงเก็บได้ฟ้องร้องกันแน่แล้วก็มีดาราดังนักร้องดังเลยนะที่ออกมาแต่งเพลงอ่ะฆาตกรเต่างอยเต่าเงยอะไรนั่นน่ะผมว่าถ้าหากลุงนะเก็บหลักฐานนี้ไว้ สามารถดำเนินคดีได้เลยนะครับทั้งๆที่เหตุการณ์นี้คดีนี้ไม่มีใครเห็นกับตาแม้แต่คนเดียวนะครับขณะที่ตอนเกิดเหตุลุงพลป้าแตนเนี่ยก็อยู่กับแม่ผู้เสียสูญที่สวนยางด้วยกันนะครับผู้เสียสูญเองก็เคยให้สัมภาษณ์ว่าอยู่สวนยางกับลุงพลนะครับนี่แหละเราจะเสพข่าวอะไรก็ตามเราอย่าไปอินจัดนะอย่าไปโกรธไปเกลียดอะไรใครมันต้องมีสตินะครับการไปด่าทอเขาเสียหายเนี่ยเขาเสียหายไปแล้วมันเอาคืนไม่ได้นะครับหากคำพูดคำจาที่เราด่าเขาไปนะเกิดเขาไม่ได้ทำจริงแล้วเราจะไปคืนความเป็นมนุษย์คืนค่าให้เขายังไงล่ะนั่นเมื่อคุณด่าเขาไปแล้วท้ายที่สุดเขาพิสูจน์ตัวเองได้ว่าเขาเป็นผู้บริสุทธิ์เนี่ยคำพูดที่คุณด่าทอเขาเนี่ยพวกเกรียนคีย์บอร์ดทั้งหลายเนี่ยไปด่าทอเขานะคุณจะคืนความบริสุทธิ์ที่เขายังไงที่คุณไปด่าเขาไปแล้วนอกจากจะโดนฟ้องร้องอย่างเดียวนะครับต้องมีสติในการเสพข่าวต่างๆนะครับอีกอย่างหนึ่งคดีนี้ก็ยังอยู่ในชั้นศาลยังอยู่ในระหว่างการพิจารณาคดีพิสูจน์ความบริสุทธิ์กันอยู่นะครับคนปากไวปากแจ๋วนี่ก็ต้องพึงระวังเนาะระมัดระวังกันไว้นะครับอย่าไปเกลียดใครหรือว่าอย่าไปด่าใครโดยไม่มีสติแบบนี้ไม่ได้นะครับเนี่ยสูญเสียทรัพย์โดยใช่เหตุเลยนะครับเพราะอารมณ์ของตนเองนะครับเพราะว่าใช้ความคิดของตนเองไปตัดสินเขาแล้วนะทั้งที่เขากำลังพิสูจน์ตนเองอยู่ในชั้นศาลนะครับนี่ก็เป็นข่าวดีสำหรับบรรดา FC ทุกๆท่านนะครับที่ได้รับข่าวดีเนาะศาลลงโทษผู้ที่กระทำผิดนะครับเราก็ต้องเอาใจช่วยลุงกับป้าเนาะให้ผ่านพ้นไปให้ได้นะครับ